กดยังไงวิดีโออันนี้
แกซื้อมาจากต่างประเทศ
เอออ่ะ
แล้วเอามาให้
อ๋อเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ใคร
อ๋ออ๋อกดแล้วกดแล้วเนี่ยอ๋อ
ผมดีกว่า
เอามาให้ใคร
มันขึ้น ดูแล้ว
เออเออพี่
ใส่
มันขึ้นข้างบน
พี่ถ่ายพี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออถ่ายแนวตั้งก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลบได้ เดี๋ยวมันลบได้
ถ่ายถ่ายแนวตั้งมาใกล้ๆครับเปิดได้เสียงจะได้ชัด
ฮะแกมาให้ใครใส่แล้วล้อแตก
อ่ะ เอองั้นแหละ
ยางแตก
ใช่เออรู้อีกจำได้เหรอ
อ่า
เออจำได้เว้ยแม่จำได้อะชื่อชื่อตาอะไรนะที่อยู่ตลาดบางปะหันน่ะร้านน่ะตะตะหอนหรือเปล่า
ฮะ
ร้านจักรยานที่ตลาดบางปะหันผมจำชื่อแกไม่ได้
ลืมชื่ออะไรวะ
เจ้าหนอยู่ป่าโมก
แกแกเป็นคนประกอบ
เออ
รถผมแล้วแล้วยางหลังอ่ะแตก
ยางแตก
ยางหลังแตกแล้วเขาเปลี่ยนยางให้จำได้นะ
ได้ทำไมจะไม่ได้
เออ นะอืม
ชื่อจำได้มาเพิ่งลืม
เพิ่งลืมเออชื่อชื่อเจ้าของร้านนะนะ
เออ เออ
เนี่ยอ่ะพี่มาใกล้ๆมันจะได้เสียงมันจะได้ชัดไงเออนั่งตรงนั้นแหละนิ่งๆเลยเอาอย่างนี้อยากจะให้แม่ชะม้อยเนี่ยเล่าเรื่องหน่อย
ฮะ
เนี่ยเล่าเรื่องเนี้ยเรื่องอยากให้แม่ชะม้อยเนี่ยเล่าเรื่องหน่อยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงจักรยานเนี่ย
อะไร
อยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปของจักรยานเนี่ยมันเป็นยังไง
อ๋อ ก็แกสั่งซื้อต่างประเทศ
อืม
พอซื้อมาให้ตังเงียม
อืม
ตังเงียมใส่ให้ยางแตก
อืม
เขาก็ใส่ยางให้ใหม่
อืม
แล้วแกก็เอามา
อืม
อืม
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ เดี๋ยวลืมแล้วข้าให้สตังค์แกไป
เออ
และข้าออกให้พันกว่าบาท
อืม
มัน
ออกกันคนละพันกว่าบาท
เออ
คนละครึ่ง
อืม
เออก็แล้วว่าหนูเก็บตังค์มาครึ่งหนึ่งแม่ให้อีกครึ่งหนึ่ง
แกออกน้อย
เออ
แกออกมาก
แล้วหนูจะไปเอาตังค์มาจากไหนอ่ะ
นะ
หนูไปเอาตังค์มาจากไหนอ่ะ
อ้าวก็ไม่ให้ซื้อขนมอ่ะ
อ๋อ วันละเท่าไหร่
ไม่รู้จะจำไม่ได้เลย
วันละห้าบาท วันละสิบบาทห้าบาท วันละห้า
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงนะสมัยนั้นนะนะ
เออ
เออสองบาทมั่งห้าบาทมั่ง
วันละสองบาทมั้ง
เก็บทุกวันไม่กิน
ไม่กิน
เออ
ไม่กินเก็บไว้ได้ เท่าไรก็ไม่รู้ลืมแล้วนะ
อ่า
ก็เป็นพันเหมือนกัน
เป็นพันอืม
นี่นู้จะซื้อรถ
อ่า
ซื้อมาแล้วยังไม่รู้นะ
อืม
แม่ออกให้
อืม
ออกให้มากกว่า
เอาให้มากกว่า เออ
เออ
ก็คือให้มากกว่าแล้วก็สั่งซื้อนะ
เออ เออและให้ตั้งเงียมประกอบ
เออ
เขาใส่กล่องมา
ใส่กล่องใส่กล่องส่งมาจากต่างประเทศเออ
เออ ใส่กล่องมาตั้งเงียม
อืม
ประกอบยางแตก
เออก็ต้องเปลี่ยนยางข้างในเออ
เขาเปลี่ยนให้
เออ แล้วเดี๋ยวหนูเอาไปจอดที่โรงเรียนนะ
อืม
เอาไปจอดที่โรงเรียนบางปะหันน่ะนี่มันขโมยไอ้ไอ้ไอ้ทับทิมเรืองแสงผมตรงเนี้ยอันหนึง
เออ
แล้วก็นี่ทับทิมตรงล้อผมเนี่ยเนี่ยขโมยสองชิ้นเนี่ยที่หายไป
ไฟ
ไฟคนมันขโมย
เออ
ที่โรงเรียนบางปะหันน่ะ <laughs> จอดไว้ขโมยนอกนั้นยังอยู่ครบ
แกเท
<laughs> เสียใจนะตอนนั้นนะเสียใจ <laughs> ถูกขโมย
อ๋อ
แหมของรักของห่วง
แกไปเรียนอยู่บางปะหัน
ไปเรียนบางวัน
ถีบรถไปมันไม่เหมือนเขาอ่ะ
อ่า อ่ามันก็
มันแกล้ง
เป็นจุดเด่น
เพื่อนแกล้ง อยากอยากเหนือกว่าเขา
เออมันแบบแปลกไงไม่เคยเห็น
แก ถุงเท้าก็ขาด
อืม
รองเท้าก็ขาด
อืม
กางเกงก็ขาด ปะนุ่งปะไป
เออ
ให้เพื่อนน่ะ มันเตรียมไว้ให้เลย
เออ อืม
มันนึกว่าแกจนไง เอากางเกงมาให้ เอารองเท้าถุงมา พอแกมีรถ รถสวยอ่ะ
เออ
มันไม่ให้เลยพวกมึง
มันรู้
มึงไม่ใช่โจรนี่หว่า มึงเป็นคนรวย ไม่ให้เลย
เอาถ้าไม่ทำตัวจนน่ะ
เออ
เราจะมีเงินเก็บเหรอ
ฮะ
ถ้าเราไม่ทำตัวจนเราจะมีเงินเก็บเหรอมันงั้นเราก็ต้องไปกินกับเพื่อนใช่ไหมก็ต้องทำตัวจนๆเนี่ยเพื่อเก็บตังค์เอาไว้.
ไม่รู้แต่